สวัสดีครับ Rangers วันนี้พี่โต๊ะจะมาชวนน้องๆเล่นสนุกนะครับให้เหมือนกับมีเวทมนต์ด้วยการใช้กระจกครับ อ่าน้องๆเชื่อไหมครับว่าพี่โต๊ะสามารถที่จะเอาเหรียญที่อยู่ในกระจกนี้ออกมาให้เพิ่มเป็นสองเหรียญได้มาดูกัน ดูนะครับกระจกนี้ นี้ ว่างเปล่า นี่นี่ จับตาดูให้ดีๆนะครับหนึ่ง สอง สามว้าวมีสองเหรียญแล้ว เป็นไงฮะนี่ พี่โตไม่ใช่พ่อมดมาจากไหนหรอกนะครับแต่ว่านี่เป็นทริคมายากลจากกระจกที่ใช้เงาสะท้อนหลอกตาเรา ดูครับ ด้านหลังของกระจก มีที่ซ่อนเหรียญอยู่ครับแบบนี้เห็นไหม โอ้โห ชอบไหมครับ พี่โตไม่ได้เอากระจกมาเล่นมายากลแค่นี้นะครับกระจกสามารถเอามาทำการทดลองที่สนุกและสุดยอดได้มากกว่านี้อีกตอนนี้เราเรนเจอร์พร้อมที่จะแชร์ไอเดียเกี่ยวกับกระจกกันแล้วไปคุยกับพวกเขากันเลยนี่
สวัสดีครับพี่โต๊ด
สวัสดีค่ะพี่โต๊ด
สวัสดีครับพี่โต๊ด
สวัสดีครับ Rangers อ้าวไหนกระจกที่พวกเรานัดกันไว้อะเตรียมไว้พร้อมยัง
นี่เลยครับ เตรียมมาพร้อมแล้วครับ
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย
โอ้ไปดูแต่ละคนดีกว่าน้องวินครับ
ผมจะเอากระจกนี่เลยมาตกแต่งให้สวยงามและน่าใช้มากยิ่งขึ้นครับโดยใช้ของรีไซเคิลครับ
ได้เลยครับ โอเคคนต่อไปโนเบลว่ายังไงครับ
วันนี้นะคะโนเบลก็จะใช้กระจกเนี่ยทำในสิ่งที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ปกติเพื่อนๆก็จะเห็นแบบปกติใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะโนเบลจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นความแตกต่างจากปกติด้วยกระจกนั่นเองค่ะ
ได้เลยครับโนเบลโอเคคนต่อไปครับซาอินครับ
วันนี้นะคะไซก็จะมาตกแต่งกระจกให้สวยขึ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีลายการ์ตูนที่เราต้องการเลย
จริงเหรอเป็นรูปร่างยังไงอ่ะเป็นการ์ตูนได้ด้วยเหรอ
พี่โตต้องรอดูนะคะ
โอเคเดี๋ยวรอเลย คนสุดท้ายครับ
ของผมนะครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยครับทำให้สิ่งของที่สะท้อนลงไปในกระจกเนี่ยครับกลับหัวได้ด้วยครับ
มันต้องทำยังไงถึงจะกลับหัวได้อะเต็น
ทุกคนต้องคอยชมกันเลยนะครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราแยกย้ายกันไปเตรียมตัวแล้วก็เอาผลงานมาอวดกันนะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
เยี่ยมมาก น้องๆเรนเจอร์ทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่าใครมีกระจกเล็กๆหรือว่ากระจกแบบพกพาก็สามารถเอามาทำการทดลองสนุกๆไปพร้อมๆกันได้นะครับรับรองว่าวันนี้มีแต่เรื่องตื่นเต้นและสนุกอย่างแน่นอน
กระจกยุคเริ่มแรกที่มนุษย์ทำขึ้นนั้นทำมาจากหินขัดและหินออบซิเดียน มีอายุเก่าแก่กว่า หกพัน ปี ถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศตุรกี ต่อมาชาวอียิปต์โบราณก็นำแผ่นทองแดงมาขัดให้เงาทำเป็นกระจก ส่วนชาวจีนโบราณก็คิดค้นกระจกจากโลหะผสม พวกดีบุกและทองแดง กระจกถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงยุคปัจจุบัน แผ่นกระจกไม่ได้มีไว้แค่ส่องเงาสะท้อน หรือทำเป็นเครื่องประดับเท่านั้น แต่กระจกยังถูกนำมาใช้ประดิษฐ์เป็นแว่นตา กล้องจุลทรรศน์ กล้องถ่ายรูป และทำเป็นชิ้นส่วนในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย
ในการทดลองนี้พี่โตสจะเนรมิตกระจกใสๆที่มองทะลุผ่านแบบนี้ ให้เป็นกระจกเงาครับ นำเทปกาวมาติดที่กระจกใส แบ่งครึ่งกระจกเอาไว้ด้านหนึ่ง จากนั้นก็เอาสเปรย์ Mirror Effect มาฉีดลงไปที่กระจกฝั่งที่ไม่ได้ติดเทปแบบนี้ รอให้แห้ง แล้วพ่นสเปรย์ทับเอาไว้อีกประมาณสามชั้น มาดูผลลัพธ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาแกะเทปออกเพื่อดูความแตกต่างระหว่างด้านที่ฉีดสเปรย์กับด้านที่ยังไม่ฉีดกันชัดๆครับ ไหนมาดูกันชิบ โอ้ อ่านี่ไงครับความแตกต่างของกระจกใสและกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นภาพได้ครับ กระจกเงาเกิดจากการนำเอาแผ่นกระจกใสมาฉาบผิวด้านหนึ่งด้วยโลหะเงินแล้วเคลือบด้วยสารเคลือบอีกชั้นเพื่อป้องกันการขูดขีดหลุดร่อนของโลหะเงินมีความสามารถในการสะท้อนแสงทำให้เกิดภาพสะท้อนของวัตถุได้ชัดเจนโดยแสงเดินทางผ่านมากระทบที่วัตถุแสงจะหักเหเข้าหากระจกเงาจากนั้นกระจกจะสะท้อนแสงกลับเข้ามาที่ตาของเราทั้งหมดทำให้เกิดภาพสะท้อนเป็นภาพเสมือนคู่แฝดกับวัตถุนั้นๆนั่นเอง เพราะกระจกเงามีคุณสมบัติที่สามารถสะท้อนแสงในการทดลองนี้พี่โต๊ะจะเอาคุณสมบัตินี้ของกระจกมาสร้างสิ่งที่อยู่บนฟ้าที่เห็นได้หลังฝนตก ใช่แล้วครับสายรุ้งจะทำได้ยังไงมาดูกันเลย เติมน้ำใส่ชามแก้วที่เตรียมไว้ วางแผ่นกระจกแบบพับสองบานลงไปในน้ำ จากนั้นก็ฉายไฟฉายไปที่กระจกที่อยู่ในน้ำให้เกิดแสงสะท้อน นี่ครับก็จะเห็นแถบแสงเป็นแบบนี้ แต่ถ้าอยากให้เห็นผลที่ชัดเจนขึ้นต้องอยู่ในที่มืดนะครับ แสงที่เราเห็นในธรรมชาติทั้งแสงจากดวงอาทิตย์และแสงจากหลอดไฟที่เป็นแสงขาวประกอบด้วยช่วงคลื่นแสงสีต่างๆได้แก่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงมารวมกันเมื่อเราส่องแสงผ่านตัวกลางที่ยอมให้แสงส่องผ่านได้ทั้งหมดอย่างน้ำจะเกิดการหักเหแสงสะท้อนไปมาในน้ำทำให้คลื่นแสงสีต่างๆกระจายออกมาสะท้อนลงบนแผ่นกระจกแล้วเมื่อเรานำฉากกระดาษมารองรับเราก็จะมองเห็นเป็นรุ้งที่สะท้อนจากกระจกและน้ำผ่านอากาศมาปรากฏบนฉากกระดาษได้นั่นเอง ยังไม่หมดนะครับการสะท้อนของกระจกเงายังสามารถมาสร้างเรื่องสนุกได้มากกว่านี้อีก พี่โตจะเอากระดาษ เอ สี่ นะครับมาพับครึ่งแบบนี้แล้ววาดรูปปริศนาลงไป ห้ามแอบดูนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะต้องมาทายภาพปริศนาของพี่โต๊ดแล้ว มาดูกัน ภาพนี้คือภาพอะไร มาดูกัน หนึ่ง สอง สามนี่เป็นแบบนี้เห็นไหมเรื่องนี้ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เอากระจกบานนี้มาวางไว้ตรงกลางของกระดาษ เอ สี่ ก็จะเห็นภาพเต็มๆที่สมบูรณ์แบบนี้ได้เลยสวยไหมล่ะกระพือปีกด้วย พี่โต๊สนำกระดาษ เอ สี่ มาแบ่งครึ่ง แล้วตั้งกระจกลงไปตรงกลาง จากนั้นก็วาดรูปลงไปบนกระดาษด้านตรงข้ามกับกระจก ภาพสะท้อนจะทำให้เราเห็นภาพวาดอีกครึ่งหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องวาดให้ครบ พี่โต๊ดมีเล่นอีกหลายรูปเลย น้องหมี ปู ลิง หัวนี้น่ารักมาก ก็จะได้เต็มๆเป็นแบบนี้ นี่ เป็นกลกระจกที่เอามาสร้างภาพวาดปริศนาแบบง่ายๆ น้องๆสามารถเอาไปทำตามที่บ้านได้นะครับ นี่เจ๋งไหมล่ะ นี่ผลงานพี่โต๊ดมีกระจกและมีเหรียญช็อกโกแลตขนมขนมอ่าเอาละพี่โต๊ดมาเล่นมายากลให้ดู ดูดีนะ น้องๆเห็นไหมกระจกมันสะท้อนเหรียญออกมาให้เป็นสองเหรียญคือมีเหรียญที่อยู่ด้านนอก แล้วก็เหรียญที่สะท้อนอยู่ด้านใน จับตาดูให้ดีๆหนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
พี่โต๊ดทำได้ไงอะครับ จากหนึ่งเพิ่มเป็นสองเลยอะ
เอาล่ะคราวนี้ถึงคราวพวกเราแล้วอ่ะเอากระจกไปทำอะไรกันบ้างป้าโชว์หน่อย น้องวินครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องเอากระดาษลังนะครับ มาตัดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะเอาช้อนที่ยาวๆแบบนี้นะครับผมมาตัดให้เหลือเพียงแค่นี้ครับ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะติดลงไปที่กระดาษลังนะครับ ก่อนจะติดนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันเบี้ยวนะครับ เราก็ต้องทำวงเวียนก่อนนะครับ เราก็จะมาติดช้อนนะครับ ลงบนกระดาษลังเลยนะครับ ตอนเพื่อนๆทำนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ระวังการร้อนจะโดนมือเรานะครับ แบบนี้เลยครับ เราก็จะติดให้รอบวงกลมเลยนะครับ ก็จะทำหลายๆชั้นนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ผมก็จะนำไปฉีดสีสเปรย์นะครับ โดยผมจะเลือกใช้เป็นสีเทานะครับ เราก็จะมาตกแต่งกันด้วยดอกไม้ปลอมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอื่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตกแต่งได้ตามใจตัวเองได้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะติดกระจกนะครับ ลงบนที่เราตกแต่งได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แบบนี้ครับ
โห ดีจังเลยอะครับ พี่วินสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบด้วยอะครับ
เพียงเท่านี้นะครับ กระจกของเราก็จะน่าใช้มากยิ่งขึ้นแล้วครับ
โอ้โห ไว้โนเบลจะลองทำบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอวดพี่วินค่ะ
น่าใช้จริงๆนะ น่าใช้ขึ้นมาเลยอ่ะ เจ๋งมากๆครับ
ของโนเบลนะคะก็จะทำกระจกเรือดำน้ำนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องรอดูนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องเตรียมกล่องสองใบค่ะ แบบนี้นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะประกอบกล่องค่ะ โดยที่เราจะเจาะรูตรงนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูอีกกล่องหนึ่งตรงนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราต้องเจาะรูข้างๆด้วยค่ะ เอาไว้ใส่กระจกนั่นเองโนเบลจะติดเทปกาวสองหน้านะคะ เพื่อความแน่น นี่ แล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ กับอีกหนึ่งกล่อง ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำสองกล่องเนี่ยมาต่อกันค่ะ เราก็จะใส่กระจกเนี่ยตรงรูที่เราเหลือไว้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่เพื่อนๆก็ต้องระวังนะคะ ในการใช้กระจกค่ะ เพราะว่ามันอาจจะบาดมือเราได้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวังค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระจกอีกด้านนึงค่ะ เพื่อนๆนะคะ โนเบลจะโชว์มายากลให้ดูค่ะ อันนี้สองนิ้วนะคะ โนเบลไว้ด้านนี้ค่ะ นี่มันอยู่ในกระจกค่ะ โอ้โห เจ๋งมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เหมือนมายากลเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากเอาไปเล่นเป็นกล้องเรือดำน้ำนะคะ เพื่อนๆก็แค่สลับด้านนี้ค่ะ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมองเข้าไปจากใต้ตรงนี้ค่ะ และเราก็จะเห็นภาพที่อยู่ข้างบนตรงนี้นั่นเองค่ะ
โอ้ดีจังเลยอะครับพี่โนเบล เดี๋ยวผมต้องลองทำบ้างนะครับ จะได้เห็นภาพที่สูงกว่าผมด้วยครับ
ใช่เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องไปลองเล่นกันดูนะคะ สนุกมากๆเลย
อ่าคนต่อไปครับซาอินว่ายังไงครับ
วันนี้นะคะใส่เนี่ยจะทำกระจกแกะลายค่ะ วิธีทำนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็จะเอาสติกเกอร์ พี วี ซี ของเรานะคะ ไปติดตรงกระจกค่ะ ให้ข้างในนะคะ ไม่มีอากาศอยู่เลยค่ะ เป็นสุญญากาศค่ะ ใส่ติดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะใส่เนี่ยก็จะใช้กาวแท่งค่ะ ทาตรงกระจกนะคะ แล้วก็เอาตัวอักษรของเราเนี่ยติดค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใช้คัตเตอร์ของเราค่ะ แกะสลักตัวเคค่ะ นี่ค่ะใส่ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะสติกเกอร์ออกกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วใส่เนี่ยก็จะแกะกระดาษออกมาค่ะ ที่เราเอาดินน้ำมันมากั้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเทน้ำยากัดกระจกลงไปค่ะ แต่ว่าน้ำยากัดกระจกนี่ค่ะ มันอันตรายนะคะ ควรใส่ถุงมือหรือว่าให้ผู้ปกครองทำให้นะคะใส่จึงทำมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นด้านๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ
โหสุดยอดมากเลยอะซาอิน
โอ้ยสุดยอดมากๆกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเลยอ่ะ ใช่ไหมสวยมาก
ของผมนะครับก็จะใช้แค่กระจกเว้าเทียนไข แล้วก็ปืนจุดไฟนะครับ อย่างแรกเราก็จะแบบเทียนไขนะครับ จุดไฟก่อนเลย แต่ว่าเวลาจุดไฟนะครับ ทุกคนต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะกระจกขึ้นมาส่องกันดูนะครับ นี่เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเทียนไขที่สะท้อนอยู่ในกระจกนะครับ กลับหัวด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองเลื่อนกระจกเข้ามาใกล้ๆเทียนไขดูกันดีไหมครับ นี่เลย พอเลื่อนเข้ามาใกล้แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเทียนไขที่อยู่ในกระจกเนี่ยมีความใหญ่ขึ้นแต่ว่าความชัดเนี่ยจะน้อยลงนะครับ
โอ้โห มันกลับหัวจริงๆด้วยเต็นเป็นไปได้ไงอ่ะ สุดยอดมากอ่ะ
โอ้โห เจ๋งมากเลยน้องเต้น สุดยอดมากๆเลยน้องๆทั้งสี่คน แล้วน้องๆเรนเจอร์ทางบ้านล่ะครับ มีไอเดียสนุกๆอะไรเกี่ยวกับกระจกกันบ้าง ก่อนเอากระจกมาใช้ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องระมัดระวังในการเล่น มันอาจจะทำให้แตกหรือว่าเป็นอันตรายได้ เอาล่ะ ตอนนี้ไปสนุกตื่นเต้นกับไซโชว์ที่รับรองว่าน้องๆจะต้องร้องว้าวออกมาอย่างแน่นอน ไปดูเลย น้องๆคิดแบบเดียวกับพี่โต๊ดไหมครับว่าภาพที่เกิดขึ้นจากกระจกเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งที่สนุกน่าทึ่งและน่าค้นหามากๆว้าวเลยใช่ไหมล่ะวันนี้และนี่คือปฏิบัติการสนุกสุดว้าวที่เกิดขึ้นในบ้านเราเองคราวหน้าพี่โต๊ดจะพาเหล่าเรนเจอร์สไปผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกแบบไหนกันอีกอย่าพลาดถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิดบ๊ายบาย
ได้เวลามาสนุกกันต่อกับกิจกรรมเกี่ยวกับกระจก นำกระจกไปทำการทดลองหรือสร้างสิ่งประดิษฐ์สนุกๆ แล้วถ่ายรูปภาพส่งมาอวดกันได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผลงานที่สร้างสรรค์โดนใจ สาม คนแรก จะได้รับของที่ระลึกเป็นหมวกจาก Kid Rangers ไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลย และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBSKIDS ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย